ฉันนั่งตกปลาอยู่ที่ริมตาลิ่งไม่ใช่ละโถ่เอ้ยเฮ้ยวันนี้ก็ได้ตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวอืมโอ้โหโอ้ นี่เมื่อขนาดนี้เนี่ยโอ้ปะโถเอ้ยเอาละได้เวลากลับบ้านไปย่างปลาให้เอ้ยกินดีกว่าวันนี้อ่ะเดินเล่นดีกว่าอ่าแถวนี้จะมีอะไรให้เราเดินเล่นได้นะอืมภูเขาแสนสวยว่าไงเจ้าไก่น้อยนี่แน่ว่าไงไก่น้อยตบหน้าทันทีนึง <laughs> เอาล่ะกลับหมู่บ้านดีกว่า อ้าวนี่เมียกลับมาก็ต้องทำต้มปลาต้มอ่ะวัด น่ะอะไรวะน่ะเฮ้ย เอ๊ะได้ข่าวว่าหมู่บ้านนี้ เขาไม่ให้ไปยุ่งเลยนะเกี่ยวมันเรียกว่าไงนะว่าถ้ำลึกลับเหรอ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ยเอาละฉันเรากลับบ้านไปกว่านะ แต่ว่า อยากรู้อยากเห็นจังเลยอ่ะ มาไอ้นุ๊บจะรู้กันเลยนะโอ้โหติดกองเลยฮะ มันก็แค่ทำกระจอกกระจอกโอ้โหไม่มีอะไรเลยเฮ้ยกระจอกเอ้ยแม่ทำได้นะเพราะมีกรงมากันไว้ไง <laughs> กระจอกเอ้ยกระจอกเอ้ย เอาล่ะกลับดีกว่านะ ไปเก็บไปว่ะ มานี่สิ เสียงอะไรวะ มา อ่ะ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  อ่ะ อ่ะใครเรียกเราวะอ่ะ มานี่มามาอ่ะอะไรทำไมทำไม มาอ่ะ เฮ้ย ไอ้หนูไปไหนวะเนี่ยเมื่อคืนไม่เห็นทำกับข้าวให้กินเลยเฮ้ยนี่ก็เช้าอีกวันแล้วเนี่ย เฮ้ย ไปไหนของมันวะเนี่ยเอ้ย มีอะไรกินไหมตอนนี้ฮะ เฮ้ยไอ้นุ๊บหลับอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ด้วยโอ้ย ทำไงอยู่เนี่ย เฮ้ยข้างนอกคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมหวังว่ากันนะ เออ เฮ้ย หน้าอะไรอะเฮ้ย ทำไมมีลุงสมิธกับชาวบ้านเฮ้ย แล้วถ้ามันทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมันต้องเกิดขึ้นแน่เลยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย มันมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยบอกมานี่มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ย ผมไม่เกี่ยวไอ้หนูใช่ไหม เฮ้ยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย เฮ้ยลุงสมิธโอ้โอ้ว่ายังไงล่ะหลานเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะลุงลุงเห็นไอ้หนูบ้างไหมอะเออ จะว่าไงเดียบอกมาไอ้ลุงมันเกิดอะไรขึ้นลุงคือเออใจเย็นก่อนนะผมไม่เย็นลุงบอกเลยแล้วทำไมใครทำอะไรนี่ลุง เขาคือเขาห้ามเข้าใกล้ไอ้ถ้ำนี่ไม่ใช่ลุงก็ใช่แต่ว่านะ มีคนฝ่าฝืนกฎนะฝ่าฝืนกฎ แสดงว่าต้องมีคนเข้าไปใช่ไหมเนี่ย อ่าคงจะเป็นอย่างนั้นนะโถ่เอ้ยแล้วไอ้นุ๊กไปไหนอะ ก็คงไม่ได้นุ๊กโดนเข้าไปนะไอ้นุ๊กนี่น่าจะเข้าไปมันก็รู้ว่าอันตรายไม่ใช่ลุงก็ใช่แต่ว่าเออเหมือนมันโดน อะไรบางอย่างสะกดใจเข้าไปนะรู้ได้ไงลุงก่อนนะใครก็ตามที่เข้าไปเนี่ยจะโดนสะกดใจเข้าไป เอาละ หลานเอ้ย ลุงทำยังไงดีเนี่ยผมก็ไม่รู้ลุงแต่ คราวนี้เข้าไปข้างในนี้จะไม่มีใครออกมาได้อีกลุง เฮ้ยนั่นแหละลุงถึงคิดมานี่ไง ลุงก็ก่อนจะหาใครอาสาเข้าไปเลยใช้ชุดเกราะพวกเนี้ยแต่ว่าชุดเกราะพวกนี้มันก็ลงโปงมากไอ้ลุงน่าน่าใช้นะ แต่มันไม่มีทางเลือกอะลุงรีบมานะเพราะผมเห็นว่าคนหายตัวจากหมู่บ้านเนี่ย อ๋อเราไม่มีใครเลย ไอ้ ลุง ว่าไง ถ้าผมหายไปผมฝากด้วยลุงบ้านผมมาลุงเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ ลุงเธอเธอต้องรอดนะเธอเป็นหลานลุงนะไม่ลุงโอเคผมไม่สนลุงผมจะช่วยลุงเอง ระวังตัวนะ โอเคลุงฝากบ้านด้วยลุงอ๋อได้เลยนะลุงจะฝากทุกอย่างกันละหลานเองได้เลยครับลุงเอาละจะทำนี่ เอาละ ไอ้นุ๊บ ฉันมาแล้วฉันช่วยนายเองฮึบ อะไรเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยปีศาจเอ้ยโอ้นั่นมันปีศาจนะใช่เอ้ยจะนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย แน่ปีศาจแล้วปีศาจแล้วนี่ โอ้ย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 เจ็บโอ้ยโอ้ยติด เจ็บเจ็บเนี่ยเอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยทำเป็นเล่นทำเล่นถือเนี่ยเอ้ย มองไม่เห็นเลยมองไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวังนะระวังเอ้ยระวังโอ้ระวังผมจะระวังโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บโอ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้มันโหดมากโอ้ย เอานุกคืนมาเว้ยไอ้นุกคืนมาไอ้เจ้าปีศาจนี่ทำไมเราต้องเก็บถ้ำนี่ไว้อยู่บ้านไหมเนี่ย เหมือนน้ำแล้วนะเราต้องการผนึกมันเอาไว้ผนึกมันเอาไว้ทำไมอะลุง มันโหดร้ายเกินไปโหดร้ายลุง ถ้ามันไม่จบแล้วก็ผมมาจบมันเองเฮ้ย ระวังด้วยนะครับผมลุง ไม่สนแล้วมันเป็นใครแต่ว่ามังอาจนี่นะเดี๋ยวมืดตึมืดตึตึนี่เป็นไงครับเป็นไงฮะเป็นไงสนุกไหมเฮ้ย มันแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียวฮะเฮ้ยจะโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องนี่แน่เฮ้ย เฮ้ยมีเหรอ เฮ้ยหน้าตาประหลาดเอ้ยนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นุกขึ้นมาเว้ยเอานุกขึ้นมาเว้ยขึ้นมาเอ้ย เอาขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมันท้องว่างนะเฮ้ย อะไรสู้ จะปีศาจน่ากลัวหลายนี่เฮ้ยนี่แน่นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมถึงต้องตื่นนะ ที่จริงถ้า ถ้ามันนานๆงี้มันไม่ทำลายทิ้งกันล่ะโถ่เอ้ย เฮ้ยแต่ไม่เข้าใจดีแต่ว่า โอ้โห มาดิ มือตื้อเลยอืมมือจังเลยนี่นะเฮ้ยฮึบ ฮึบ ฮึบ ที่นี่ว่างเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรนะฮะ มันเอานกเก็บไว้ไหนวะเนี่ยโถ่เอ้ย ไอ้นก ไหนวะเนี่ยเฮ้ย อ่าโถเอ้ยโถเอ้ย ถ้าไปอีกทางนึงต้องมีแน่เลยทางที่ตำรวจเรียบร้อยก่อน อ๋อมีแร่มีที่มันทางเชื่อมต่อกันหน่อยนะ แสดงว่ามันอยู่กันตลอดเวลานะแต่ว่า เราแค่ไม่สังเกตมันเฉยๆเนี่ยโถเอ้ย ถ้าเราทุบดินเนี่ยก็ โอ้ใช่เลย แกแกบ้านของสมิธด้วยโอ้โห เอาไงเนี่ยอืม เอาไงเนี่ยไอ้ อ๋อทุบแม่งเลยอีทุบแม่งเลยอีทุบทุบทุบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทางลับเหรอเฮ้ย อ่า เฮ้ยนุ๊บเหรอเฮ้ยนุ๊บเฮ้ยเฮ้ยไอ้นุ๊บใช่ไหมนุ๊บ อ่าน่าใครอ่ะ เฮ้ยฉันเองเนี่ยนุ๊บฉันเองโอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย น่ามาไอเอิร์ธเหรอ ใช่ฉันเองโอ้ยนุ๊บโอ้ยโอ้ย มามานุ๊บมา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  อ่าที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันจะไม่รู้เหมือนกันนุ๊บแต่ ที่นี่เป็นรังเอ่อของพวกจำนะ ชาวพวกนั้นเหรอเออไอเอิร์ธรีบหนีไปเอิร์ธ หนีไปอะไรเฮ้ยฉันจะจัดการมันเอง นายสู้มันไม่ได้นะ สู้ไม่ได้อะไรเอาล่ะอันนี้นายเอาไปก่อนนะ อ่าโอเคโอเค โอ้โอ้หลานหลานจะปลอดภัย ผมปลอดภัยลุงนูบด้วย อ่า โอเค ลุงว่ายังไงฮะหลาน ดีๆถ้าหลานออกมาได้นะผมรู้ลุงออกมาได้แต่ว่า ผมถามลุงทำไมหนึ่งเจ้าเกิดทำนี่ขึ้นมาลุง ลุงก็พูดยากเหมือนกันนะลุงถึงอยู่ลุงอยู่มานานแต่ก็ลุงเอาว่าไงพูดมาให้ลุงว่าเกิดอะไรขึ้นลุง เรื่องมันเกิดขึ้นอ่าก่อนที่เราจะมาอยู่อยู่ที่หมู่บ้านนะ อ่าฉันเห็นอะไรแปลกๆด้วยเพื่อน เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเธอเห็นมันแล้วนะ ฉันเห็นมันแบบเป็นหัวใจ หัวใจใหญ่ๆเบิ่ม เบิ่มเลยเหรอ ๆโอ้โห นั่นแหละเพื่อนอ่ะมันมันมันไม่รู้ดิเพื่อนแต่ว่านายอย่าเข้าไปเพื่อนนะมันอันตรายมากเพื่อนนะ โอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อเจ้าเห็นสิ่งนั้นแล้วเจ้านั้นจะไม่อาจได้กลับมาที่เดิมได้ต่อไปมันเกิดอะไรขึ้นลุงแล้วนุ่มเห็นอะไรอ่ะ ก็ก็เห็นหัวใจ นั่นแหละหัวใจปีศาจหัวใจปีศาจ มันคืออะไรลุง เฮ้ย ก่อนที่จะอยู่หมู่บ้านนะฉันเนี่ยได้ทำการไปสำรวจจากถ้ำนี่ แล้วบอกว่ามันคือรังปีศาจแล้วทำไมลุงไม่ทำลายลุง มันยากเกินไปแล้วทำไมลุงไม่เอาระเบิดมา แต่ตอนนั้นยังไม่มีพวกระเบิดพวกนี้ เราจึงทำได้แค่ปิดผนึกเอาไว้ นั่นแหละลุงแล้วผมจะทำไงลุงถ้าพาผมถ้าผมกันถึงช่วยลุงได้แต่ว่าถ้าคนอื่นมาเจอต่ออะไรอะ ก็นั่นแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลุงเลยพกของนี่มา ชุดเกราะให้ลุงถึงมันจะไม่ดีมากแต่ก็สามารถช่วยยื้อชีวิตได้นิดเดียว หมายความว่าไงลุง มันจะมีปีศาจ ที่ดูดเลือดเราอย่างกระหายเลือด ถ้าหลานไม่ป้องกันตัวเองแล้วก็หลานจะตายที่มองเทงก่อนแน่ๆเลย อย่างนั้นลุง แต่ว่าอย่าไปนะ ไม่ได้นุบ ถ้าในเมื่อมันชะตาให้เราต้องเกิดขึ้นแล้วก็ฉันจะทำเอง ได้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองร้านนะครับผมเอาละและนี่คือสิ่งที่ลุงต้องเตรียมตัวกับร้านตอนนี้ลุงทำทำได้แล้วเดี๋ยวก่อนนะว่ามันคือ โอ้ ระเบิดกันเหรอใช่ระเบิดอืม เอาแวมไพร์โอเคนี่อะไรอ่ะ นี่คือดาวแวมไพร์เอาละเมื่อมันดูดเลือดร้านร้านก็ต้องดูดเป็นคืนอ๋อเงี้ยโอเคแล้วชุดก่อนเนี่ยลุงชุดก่อนนี่ก็เป็นชุดก่อนทั่วๆไปแต่ก็พอกัน damage ได้ละมังนะละมังด้วยเหรอ โอเคลุงเอาล่ะ มันจะเป็นรังลับที่หัวใจเอาละนูบจำทางได้ไหม
ผมผมผมจำทางไม่ค่อยได้แต่ว่ามันจะมีเพชรเพชรพลอยอยู่เงี้ย
เพชรพลอยเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เราจะมีปีศาจหน้าตาแปลกๆเพื่อนนะ
อ๋อเหรอโอเคไม่ได้ ฉันจะจบสิ้นเองระเบิดดิเอาละ ไปก่อนนะขอให้ร้านปลอดภัยนะ
เออเพื่อนอย่าฝืนตัวเองเพื่อนนะ
ไม่ฝืนกันฝืนแล้วล่ะไปแล้วฮึบ เฮ้ยโอเคทางนี้ไม่ได้ไปทางนี้แน่เลย นี่โอเคอ่าปีปีศาจไปหนึ่งอีก มาดิฮะ นี่เนี่ยเออจะฮะฮะฮะ ฮึบมาดิโอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยนี่เป็นไงไม่ไงนี่เนี่ยฟันรัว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 เป็นไงฟันรัวฟันรัวเป็นไง ไงฟันรัวฟันรัวโอ้เป็นไงฟันรัวอืมเฮ้ยนี่เนี่ยฟันรัวเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงดาบแวมไพร์ดาบแวมไพร์นี่เนี่ยดาบแวมไพร์เป็นไงเป็นไงล่ะ เอาละ อยู่ไหนไหนนะไหนอะ เฮ้ยโอ้ ที่นี่เหรอ ทำไมไม่เพชรพลอยเนี่ยเฮ้ย ข้อแต่ทำไมเราต้องมีเพชรพลอยเนี่ย แปลกใจจริงๆเลย เอาละ ทีนี้ได้เวลาเบิกเนตร <coughs> โอเค เอาละ เบิกเนตรเรามองเห็นขึ้น หน้าเชตแรกเนี่ยโถ่เอ้ย เอาละฮึบ ทางเดินนี่เหรอโอเค นี่นะห้องลับของมัน มันต้องมีอะไรรอได้เลย หัวใจงั้นเหรอ มันต้องเป็นอะไรที่น่ากลัวแน่ๆเลย What เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ยหุย นี่เหรอใจกลางหัวใจปีศาจเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยปีศาจเหรอเฮ้ย โถ่ย เฮ้ย บ้านะ เยอะขนาดนี้เนี่ย จะไหวที่เราเนี่ยเอ้ย โอเคจะไหวไหมจะไหวไหม ถ้าเราเอ้ยจะ ไปก่อนแล้วเว้ยเฮ้ยไปก่อนไปก่อน เฮ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโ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 ถ่ยโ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 ถ่ยที่ใหม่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 โอ้ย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 โถ่ย เฮ้ยเกาะกันได้เลยนั่นเลย อย่าเข้ามาเลยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ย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 โถ่ยโถ่ยโถ่ยอย่าเข้ามาเลยเว้ยอย่าเข้ามาเลยเว้ย เออนี่โอ้ยบ้านนะเฮ้ยเดียโลกันได้ เฮ้ยโอ้ยเอาละ ต้องรีบลงไปที่นี่ก่อน เฮ้ยโอเค เรียบร้อย โถเฮ้ยปีศาจนั่นน่ากลัวมากเลย โอเคเอาล่ะ ต่อไปคือจะระเบิดกันเนี่ย ตรงนี้ไปไม่ได้ที่โถเอ้ย โอ้ยเอาไงเนี่ยอึ๊บอึ๊บ เก็บขึ้นไปเหรอขึ้นไปเหรอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไงดี ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นทางนี้ใกล้ๆก่อน ฮึบ โถ่ยเนี่ยกับรอกัดกินมึงอะโอ้โหโอ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ย โอเคห้าก้อนห้าก้อน ใช้คุ้มค่าหน่อยฮึบฮึบ ฮึบโอเค โอเค จะไปไงดี จะไปไงดี เดี๋ยวโอเคแล้วเอาไหมเอาไหม ไปก่อนไปก่อนไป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  ไป มาดินี่แน่นี่แน่ อีพอเจาะเอ้ย เอาละทีนี้ เดี๋ยวเวลาสาสาง ให้มันเสร็จนะ ฮึบ เฮ้ยนี่อย่าอย่าหวัง อย่าหวังเลยหวัง โอเคอีทำลายนี่ทำลาย นี่นี่ทำลายหมดไอ้เส้นใยเชื่อมต่อนี่หัวใจนี่อี ไป โอเค โอเค นี่เอาไปนี่เนี่ย เอาละ ไม่รู้จะรอดไหมเอาละ โอเคอันนี้เราต้อง โอเค เราต้องรอดต้องรอดสิต้องรอดสิต้องรอดสิ เอาละ เตรียมตัวรับแรงกระแทกฮึบ ไปแล้วอยู่แล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เอิร์ธตื่นเหรอเอิร์ธเอิร์ธตื่นแล้ว
โอ้ยหลานตื่นเหรอโอ้ยที่นี่ไหนเนี่ย
โอ้ยมาหำเอ้ยรอดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้หลานนี่กล้าหาญมากนะที่สามารถรอดจากแรงระเบิดได้นะ มันเกิดอะไรขึ้นนะลุงก็หลานได้ทำการทำลายหัวใจปีศาจนั้นไป
อ๋อใช่เพื่อนเพื่อนเก่งมากๆนะ
อ๋องั้นเหรอ นี่รอดได้ไงวะเนี่ยโอ้ยน่าถือว่าหลานเก่งมากอดทนมากนะ นี่มันเราไปกี่วันเนี่ย ก็ประมาณสัปดาห์นึงมั้งอ๋อใช่แล้วแล้วเรื่องถ้ำน่ะอ๋อเรื่องทำนั้นเราการปิดผนึกเรียบร้อยนะอ๋อปิดผนึกเรียบร้อยเหรอ
โอ้ใช่เอาล่ะทีนี้โบ๊ะบ้านเราจะกลับมาสงบสุขอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนนะ
โอ้ยก็คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะโอ้ยิ้มเลยเอาล่ะเดี๋ยวนี้อยู่ลุงจะทำการเลี้ยงข้าวนะเฮ้ยผมไม่กินลุงไม่กินไม่กินไม่กินนาน่าให้ลุงเรื่องข้าวนะไม่เอาไม่เอาลุง
ว่าเลี้ยงข้าวเราเบื่ออร่อยนะ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาโถ่เอ้ยอุ้ย